สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาแข่งYamaha Finn Rally นะครับก็แรลลี่นี่แข่งหา RC Code นะครับตามต้นไม้ตามระยะทางตามแผนที่ที่เขาให้มานะครับเป็นการแข่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับวันนี้เราออกตัวท้ายๆนะครับรถเพิ่งพร้อมนะครับก็ทุกคนอุปกรณ์เต็มที่เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราต้องโหลดแอปมาช่วยด้วยนะครับเป็นแอปที่ใช้จับระยะทางนะครับ Rally Trip Meter นะครับ F2R นะครับ ไป ขอบคุณ Just One นะครับถุงมือกับลายเสื้อสวยๆนะครับกางเกงด้วยนะครับวันนี้พร้อมมากครับ พร้อมไหมว่ามาถึงก็แข่งเลยนะครับยังไม่ทันได้หายใจแล้วนี่ครับขอบคุณยามาฮ่านะครับจัดงานดีๆนะครับร่วมกับสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆนะครับ
เล่นระยะทางรวมใช่ไหมครับระยะทางรวมจะเพี้ยนทันทีวิธีก็คือถ้าสมมุติว่าพี่เล่นระยะทางรวม
ลบบวกลบเอา
ใช่พี่ให้กด
บวก
เพิ่มลบอย่างนี้ด้านข้างพี่เพิ่มเสียงลดเสียงแนะนำว่าพี่พับดีกว่าพับไว้ข้างหลังพี่เพราะว่าไอ้ใบเนี้ยสำคัญยิ่งพี่เพราะว่าถ้าพี่หามาให้ตาย
เราเขียนเลขตรงนี้มาก่อนใช่ไหมเราค่อยไปรวมเนาะ รวม ไม่เจอเว้ย เชียละ RC1 ก็ไม่เจอละ เสาไฟฟ้าสีฟ้าเหรอ โอ้ RC1 กูก็ไม่เจอละ หลังป้ายสีฟ้า คงไม่ไปพ่นข้างบนนะ700 เมตร หลังป้ายสีฟ้า ป้ายสีฟ้าอยู่ไหนวะ เสาปูนสีแดงโอ้โห แค่นี้ก็หลงแล้วกู เสาปูนสีแดง มาถูกทางเปล่าวะ ไม่รู้เลยนะครับว่าใช่ตรงนี้ไหม เอาเจอเด็กหมอบอีก หาไม่เจอ ยากมากเลย ออกเริ่มใหม่ โอ๊ย เนี่ย ดูอันนี้เหมือนกันไหม
ต้นไม้สีแดง
เอาไม่เหมือนกันว่ะ
ของพี่เสาสีฟ้าก่อนเลย
เสาไฟฟ้าเสาไฟสีฟ้ามันคืออันไหนวะ
หนูยังหาต้นไม้สีแดงไม่เจอเลย16
เนี่ยเสาไฟสีฟ้ามันคืออันไหนวะ
เนี่ยเสาสีฟ้า
เอโอ
สีฟ้าเท่าไหร่20ของหนูสีแดง
มั่วละ โง่ตั้งนาน หลังป้ายสีฟ้าเดี๋ยวไปก่อนนะ70นะครับ ป้ายสีฟ้า70 70นี่ป่ะ ป้ายสีฟ้าป่ะวะ70ไอ้ยังไม่ถึงเว้ย วันนอกถนนหรือในถนนก็ไม่รู้อ่ะประเด็นเลยแล้วเนี่ย สีฟ้า ไม่มี หลังป้ายสีฟ้า หาไม่เจอว่ะ ต้นไม้สีฟ้า N หลังป้ายสีฟ้าโอ้โหป้ายสีฟ้าแม่งหลอก เป็น N ว่ะ ต้นไม้สีฟ้า โอ้โหเชี่ยหายากเลยมึง ต้นไม้สีฟ้า ต้นไม้สีฟ้าเหรอ ยากชิบหาย ท่อสีฟ้า เชดเจอแล้วเว้ย H มั่วละกู H นะครับต้นไม้สีฟ้า อีก403เมตรต้นไม้สีเขียว เราเจอแล้วครับ TC1 โอ้ ผมหลงมั่วไปหมดเลย สวัสดีครับเดี๋ยวขอกรอกแป๊บนึงนะ
3.7
เดี๋ยวนะ
เวลาให้ผมลงให้ก่อน
อ่ะ
3.7
ผมเลยไปทางโน้นไกลเลย
โอ้
ยังงงๆลูกศรอยู่ อันนี้ผมเลยมาเยอะไหมเนี่ย เราผ่านจุด TC1 มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับเวลาเป็น0ใหม่แล้วก็ reset ทางใหม่นะครับ reset ไปเลยนะครับ แล้ว ขอบคุณครับ ซ้าย 0.1 แล้วก็ เอ้ย อีก 1.49 โค้งขวานะครับ โลครึ่ง ทางตรงเราถนัดนะครับ 1.49 โค้งขวา นะครับ โค้งซ้ายลดความเร็วนะครับ เดี๋ยวนะ 2.05 เป๊ะเลยว่ะ ต้องข้ามไปนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคครับ เป๊ะเลยครับ 2.686970 นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นทางนี่งงมาก แล้วก็อีก 3.11 โค้งขวานะครับ เลี้ยวขวา เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราเปิดหน้าถัดไปพับก่อนนะครับ วันนี้มาคนเดียวไม่มี navigator นะครับเป็นผู้แบบดูทางนะครับ สีเขียว R ครับ โอ้โหเรามาถูกทางได้ไงวะ แก้เกมได้นะครับตอนนี้ RC ค่าที่ปูนสีฟ้านะครับ อีก 0.14 0.14 ที่ปูนสีฟ้า ปูนอยู่ไหนวะ ปูนที่ปูนสีฟ้า เชี่ย ปูนไหนวะ ลงไปหาก่อนนี้ไหมเนี่ย แม่งยากตรงนี้แหละหาไม่เจอ ปูนมีปูนด้วยเหรอวะตรงไหนวะสีฟ้าปูน ปูนสีฟ้า ที่ปูนสีฟ้านี้แม่งยากเลย มีปูนอยู่ด้วยเหรอมีแต่ดิน หาไม่เจอว่ะปูนสีฟ้ากับต้นไม้สีฟ้าไม่เอากันแล้วไปเลยครับ 13:07
07บวก12เนี่ยเวลาเขาให้นะครับ ก็เอาไปบวก อันนี้ต้องเข้า19
อ๋อ
ผมให้คุณลีออก19
ผมต้องรอใช่ปะ แต่มันไม่มีใบต่อแล้วอะ
เดี๋ยวผมให้ใหม่
อ๋อมีใบต่อโอเคผม <laughs> จำไม่ได้ขี่นานเลยงงไปหมดละ ผมก็ว่า
สี่ตัวที่ไม่เล่นตัวที่50
เวลายังเหลือไหมครับ
ยังเหลือครับยังไม่ได้ปล่อยครับ
น้องเขาลุ้นอยู่ นะ ยามาฮ่า พี่หลีเข้ามาคนแรกเลยโอเคครับพี่จบโอเคพี่
<laughs>
นะโอ้ อันนี้เขาจะปล่อยรอบสองแล้วครับพี่หลี ขอบคุณพี่หลีด้วยนะครับโอ้สนใจนะครับมาจากกรุงเทพ
พี่หลีนี่คือ
มาจากกรุงเทพมาร่วมสนุกกับเรานะ นะครับ
เลยไปนู่น10เกือบ10 โลอ่ะเลยทางเลี้ยวอ่ะ
ครับผม
ไม่อันแรกไม่ง่ายครับอันหลังยิ่งไม่ง่ายเลย
พัน
โอ้นี่
มาจากระยองเลยนะครับเพิ่งมาถึง
ไม่มี
แล้วแข่ง
หลงอยู่คนเดียว ไม่ เลยมันต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตอนแรกยังดูแล้วดูไม่ค่อยเป็น เลยไปเกือบ10 โลอ่ะเอ๊ะทำไมมันไม่มีป้ายไม่มีอะไรสักอย่างดูเงียบ
เลยเพราะอะไรครับไม่เห็นอะไรเลย
มันเขียนให้เลี้ยวซ้ายแต่เราอ่ะไม่ทันดูเราคิดว่าให้ตรงเราหมดไปดูตรงไง เราก็ซัดเลยครับแบบปู๊ดหมดปอก
ร้าน
ก็จบการแข่งขันนะครับ
ถ้าอยู่ไม่มี
มี TC 4นะครับผิดไป2ตัวที่เหลือถูกหมดนี่สุดยอดเลยนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ครับอันนี้มีประโยชน์มากนะครับ
ที่จะ
แต่อาจจะต้องเป็นช่างนิดนึงครับช่างสงสัยช่างเอ๊ะนะครับว่าเอ๊ะตรงไหนมันคือ
รับใช้กันเลยทีเดียวนะครับ ที่จะเดินทางมา
ที่จบเรามาครบ TC 5แล้วนะครับตอนนี้
ดีๆจากอำเภอน้ำจืดของเรา
คือถ้าไม่ได้โดนเซ็น TC นะครับจะโดนแบบ
ก็มาเที่ยวได้นะครับ
ปรับฟาวในฐานนั้นนะครับแล้วก็
ฝากเชิญชวนด้วยนะครับ
ของผมนะครับ เวลาทะลุ TC 5 นะครับจะโดนปรับ D
ท่านใดที่มีลูกหลานมีญาติพี่น้อง
อะไรวะ DNF นะครับ
งานนี้เราเปิดฟรีตลอดเลย
Do not finish ก็คือไม่จบการแข่งขันครับ
ฟรี
เพราะทะลุเวลาตอนนี้เรายังดูเวลาไม่ค่อยเป็นนะครับเนี่ยครับ
นะครับถ้าแข่งเสร็จนี้ก็จะเป็นการประกาศผล
ว่ายังไงถึงไหนก็
การแข่งขันสนามนี้แล้วก็
กิจกรรม Rally ก็เป็นการขี่ไม่ได้แข่งกันแบบว่าใช้ทักษะอย่างเดียวนะครับ
รับชม ของทั้งรุ่นวาไรตี้แล้วก็รุ่น open ด้วย
เป็นการใช้กลิ่นใช้ความรู้ด้วยนะครับว่าใครจะจบยังไงจะวิ่งยังไงต้องหาอักษรตามป้ายให้เจอเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
นะครับยังไงก็ มาร่วมลุ้นกันบนเวทีใครจะได้แชมป์ไป ใครจะรับถ้วยใบใหญ่
หวังว่าทุกคนจะมีรถ Yamaha Finn นะครับมาทำวิบากหรือ
มีเงิน รางวัลด้วยนะครับในวันนี้ 10,000 บาท
รถเดิมก็ได้ครับเอามาลงแข่งขันสนุกสนุกครับ
นะแรลลี่
วันนี้ก็ได้รถจากทาง Yamaha มาขี่ขอบคุณทาง
ทางยามาฮ่านี่
Yamaha มากนะครับแล้วก็
บอกเลยว่าต้องขอบคุณนักแข่งทุกภาคเลยนะครับ
สปอนเซอร์ต่างๆในสนามนะครับ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจากโคราชจังหวัดราชบุรี
โอเคเลยครับวันนี้เราลุยเดี่ยวนะครับไม่มี navigator นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดชุมพรและ